ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ บรรยากาศเลยครับหลังจากที่ ได้เอางัวมาปล่อยแปลงครับช่วง สิเข้าเที่ยงแล้วครับเพราะว่าช่วง นี้น้ำก็บกแล้วครับพี่น้องก็ยังบ่ได้มา ไถหดหน้าครับไถคนไถดะนะครับผมก็เลยเอางัวมาปล่อยเลี้ยงครับ นี่ก็เป็น ลูกผสมบีมาสเตอร์ครับนี่ครับลายเสือ นี่ครับเป็นว่า ลูกผสมบีมาสเตอร์นะครับ ถือว่าโอ้ การเจริญเติบโตของมันก็เร็วนะครับเร็ว มากเลยครับนี่ ทั้งสามตัวครับ นี่ทั้งอันนี้เป็น ลูกผสม บีมาสเตอร์ครับนี่ครับลายเสือ กำลังมาครับหลังจากจับยานมผลครับ นี่ก็เป็น ลูกผสม แคโรเล่อันนี้เป็นบามันครับ บามันเป็นลูกสาวเจ้ากัปตันพารวยครับนี่ครับ เป็นสาวแล้วครับกัปตันพารวย นั่นก็เป็นเล่ครับ ลูกเล่ นะครับ ได้มาอยู่น้ำกันครับผมก็ได้ทดลองทดสอบเบิ้ง นะครับสายเนื้อสายสวยงามครับอันนี้ก็เป็น บามันครับนั่นก็เป็นเล่ครับ นี่ก็เป็นบีมัตเตอร์ครับนี่ครับ บีมัตเตอร์นะครับได้ ก็จะได้ต้อนเพิ่นขึ้นไปบ้านนะครับไปกินน้ำครับ ได้มาเก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องชาวว่าเฮาครับ ตามภาษาคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ หลังจากที่ได้ว่านเขาแล้วครับได้มาปล่อยงัวเลี้ยงนะครับ นี่อันเล่โอ้กำลังมากครับเม็ดสีกล้ามเนื้อเพิ่นครับ นี่ก็เป็น บามันครับ มักแบบใดชอบแบบใดเฮากะลองเบิ่งเลยครับลองเบิ่งเลยครับ สลัดเที่ยวนี้ครับผมก็จะได้ สมเล่นะครับสมเล่น้ำนะครับ สมเล่ไว้น้ำนะครับเพราะว่าช่วง ว่า ราคาก็ยังบ่ ขยับหลายครับก็ยังบ่ขยับหลายนะครับ คือว่าสิปรับไป เป็นสายเนื้อลองเบิ่งครับทดลองเบิ่งเพราะว่าผมเห็นแล้วเห็นการเจริญเติบโตของเพิ่นแล้วว่าเร็วนะครับ เร็วบ่ว่าสิเป็นเล่บ่ว่าสิเป็น บีบัตเตอร์ครับ นี่ก็ มัน10 เดือนแล้วครับนี่ครับว่า10 เดือน นี่ครับเป็นทายาทเจ้า กัปตันพารวยนะครับ ถ้ามัน F กับ FC แหละครับนี่ครับแต่ผมไม่ได้ตี F ครับ นี่ครับมันครับ ถือว่าการพัฒนานะครับ สายต้นน้ำเฮาก็ถือว่าโอ้ ต้อง เลือกให้ ได้เลยนะครับ ต้องเลือกให้ได้เลยว่าเฮาจะไปสายสวยงามหรือว่าจะไปสายเนื้อครับ ต้องตัดสินใจแล้วครับ เพราะว่าบ่คือเก่าแล้วครับเฮาต้องสั่งใจนะครับต้องสั่งใจเจ้าของเลย เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา ต่อไปครับเราต้องเลือกเลยครับ ผมก็ได้ผสมเล่ไว้หลายแล้วครับกับบีมาสเตอร์ครับ ครับเอาแม่เนี่ยแหละครับแม่บามันเฮานี่แหละครับเอาเบียบเอาเซลลูเล่มาใส่ครับ ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชม ทุกคนทุกท่านนะครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข่ก็อย่าได้มีครับบุญกุศลน้ำตุ่มน้ำสู้ทุบาทอย่างเด้อพี่น้องครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ